พี่มาจริงๆด้วย
ทหารน่ะมาเยอะ
ใจเย็นจ้ะ
ใครอ่ะ
จำไม่ได้ได้ไงเล่า
เฮ้ยปูเด่น ใช่ปูเด่นไหมเนี่ย
บ้า
ไม่ใช่ปูเด่นไง
นกแก้วครับนกแก้วครับ
เฮ้ยนกแก้ว
ใช่ครับผม
เฮ้ยทำไม
ครับผม
ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
แก้วครับแก้วครับผมแก้วไม่ยอมครับแก้วมาแล้วแก้วไม่ยอมครับ
ไม่ยอมอะไรอ่ะ
นี่น้องท้องแล้วครับผมน้องท้องแล้วครับ
น้องท้องเหรอ
ครับผมท้องแล้ว
กี่เดือนอ่ะ
กี่เดือน
5 เดือนจ้ะ
6 เดือนอ่ะ
กี่เดือนแน่
กี่เดือนแน่
เอา6ก็6จ้ะ
7 เดือนอ่ะ
มีใครให้มากกว่านี้ไหม
บ้า ไม่ได้ประมูล
เออประมูล
น้องท้องแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
ผัวอยู่ไหน
อะไรอ่ะ
ขโมยสิงห์อยู่ไหน
ตอนนี้เนี่ยนะพงท่านนะแต่งงานไปแล้ว
ไม่รู้อ่ะ น้องท้องแล้วอ่ะ
แต่งงานไปแล้วเนี่ยคือว่าไม่เต็มใจแต่งไงแต่งเพราะว่าจำเป็น
ไม่ยอม
พ่อเขาวางเอาไว้
เรื่องของพ่อมัน
เอา
รับผิดชอบน้องกูน้องท้องแล้ว
ท้องแล้วก็ต้องรับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบด้วย
เอาอย่างนี้ดีกว่านะ
ไป
เดี๋ยวให้น้องมึงเนี่ยไปรออยู่ที่สวนก่อน
สวนอะไร
สวนทางกัน
สวนอ่ะ
เออไปยืนรออยู่ตรงสวนนกก็ได้ไหม
สวนนกกันแหละไป
ก็ได้จ้ะพี่ตามเจ้าพี่มาให้ได้นะ
เดี๋ยวเอาผัวมาให้
ฉันจะรออยู่ที่สวนนกนะ
ไปรออยู่ที่สวนนกแล้วเดี๋ยวมือกูไปหาทางพาพงออกมาจาก
คนละสิงห์ได้เลย น้องเขยมึงเจอกูแน่